สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะมา เปิดกล่องพัสดุ ที่ สั่งมาจากคุณน้ำอิงนะครับ มีสองขนาด ดูว่าข้างในจะเป็นอะไรกันคือรอบก่อนเนี่ย เป็ดนักล่า รีวิวเปิดกล่องไปแล้วรอบหนึ่งแต่แต่ยังไม่ได้รีวิวการใช้งานเนาะ ทีมงาน มาเห็นว่า มันใช้ดี ก็เลยขอไป เออ ไม่ได้ไม่ได้หวังกำไรนะครับแค่ แค่ทีมงานเพื่อน มาขอไปใช้ก่อน เป็ดนักล่า ไม่ได้รีบอะไรเพราะว่าเป็ดนักล่าก็มี <coughs> มีอุปกรณ์มีของเล่นหลายอย่างอยู่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอกนะครับ คลิปนี้ก็เลย เลยสั่ง สั่งมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มีขวด ตัวนี้มาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นน้ำมัน น่าจะเป็นน้ำมันชโลมปืนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน กล่องนี้เป็น เป็นกล้องยี่ห้อน้ำอิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องก่อน ดูกล่องนี้นะครับกล่องนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าดูจาก ขนาดของ กล่องด้านนอกกับ กล่องของตัวกล้องเนี่ย ขนาดเท่ากันเลยนะครับ เห็นไหม ตัวนี้แน่นเปี้ยเลยครับเท่ากันเลย ด้านในก็คือ กล้องเล็งยี่ห้อน้ำอิงนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ย เหมือนกันกับรอบที่แล้วที่เป็ดนักล่าสั่งมาก็คือ เป็นกล้อง ED สี่ขีดยี่สิบ คูณสี่สิบสี่ SFIR FFP อ่า กลับหัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีกล้องสองตัวนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ ให้ฟังกัน คลิปอาจจะยาวเพราะว่า มันเป็นคลิปแกะกล่องแล้วก็รีวิว มัดรวมใส่คลิปเดียวเลย อาจจะยาวนะครับ เป็ดนักล่าอาจจะย้ายมุมกล้อง ไปถ่ายตรงที่รีวิว แต่ที่ที่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู รูปแบบกล้องรวมๆก่อนนะครับ สั่งมาใช้เองนะครับ รอบก่อนก็สั่งมาใช้เอง แต่ว่าเพื่อน ขอไปก่อน อ่า ตัวนี้เหมือนเดิม เป็น ขามองแบบลอดศูนย์ครับ ขา สิบเอ็ดมิลแบบมองลอดศูนย์ คือจริงๆ ตัวเนี้ยมันเป็นประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้เป็ดนักล่าก็จะ ปล่อย ในราคาที่ ถูกกว่าที่คุณน้ำอิงขาย ท่อ สามสิบ มิลเนี่ย ของเป็ดนักล่ามีเยอะนะครับ คือจะสั่งมา เป็น ขากล้อง อโนได อ่า ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบมองลอดศูนย์ได้ แต่ว่าเป็น เป็นขาจับ ราง ยี่สิบ มิลครับ โอเคครับ คือเลือกได้เนาะ เวลา เราสั่งคุณน้ำอิงไปเนี่ย เราเลือกได้ว่าอยากจะได้ ขาจับ รางแบบไหนขนาดเท่าไหร่ โอเค ที่เป็นประเด็น รอบก่อนนะครับ ที่เป็นประเด็นรอบก่อน ก็คือ ในความสงสัยที่ ที่ใบคู่มือที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ที่ ที่ระบุว่า หกร้อยแปดสิบห้า กรัม ยี่สิบสี่จุดสอง ออนซ์ กลมๆก็คือเจ็ดขีด แต่ล่าเอาตาชั่งมานะครับรอบนี้ คือเอาตาชั่งมา เดี๋ยวจะชั่งให้ดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยว จะเตรียมนิดนึง ยืมกล่องหน่อย ขออนุญาตใช้กล่องเป็น เป็นที่วางตาชั่ง จะได้เห็นกันชัดๆ ชั้นเดียวพอ เออเอาไงดี เดี๋ยวนะ ขอลดไอ้นี่ลงหน่อย ขอลดมุมกล้องลงหน่อยนะครับ อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง เห็นซองสีแดงๆ ทางซ้ายมือไหมครับ มาตรฐาน ของการชั่งตวงก็คือผลิตภัณฑ์ที่มี ยี่ห้อดีๆเนี่ย หนักหนึ่งกิโลนะครับ คือจะบอกว่า ไม่ใช่ตาชั่งหมูย่างเนาะ อ่อนมั่งแข็งมั่ง อ่า นี่หนึ่งกิโลครับ เรามาดูกันว่า กล้องตัวเนี้ย เอา เอาแบบ แฟร์ๆกันเลย แกะฝากระดกออกด้วย เดี๋ยวมันจะหนัก <laughs> กลมๆก็คือเขาบอกว่ากล้องตัวเนี้ยหนักอยู่เจ็ดร้อยกรัม แทนทะละแลนแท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 น เกินไหม อ่า อย่างน้อยเขาก็หลอกแล้วนะครับ กล้องตัวนี้หนักอยู่แปดร้อยกรัมนะครับ ข้อมูลที่สอบถาม ก็ประเมินว่ากล้องหนักอยู่เก้าขีด ข้อมูลใน ใบ คู่มือ ที่มากับในกล่อง ก็บอกว่าหนักอยู่ หกขีดกว่า จากตาชั่งที่ได้มาตรฐานตรงเนี้ย หนักอยู่ แปดร้อยกรัมครับ เดี๋ยวยกอีกรอบเห็นไหม แล้วชั่งให้ดูอีกรอบ จากผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม เหมือนเขาจะใส่เกินมาด้วย ตาชั่งเราอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่อ่อนนะตาชั่งเนี่ย ชั่งกี่ที อ่านี่ต้องวางเบาๆ โอเค เพราะฉะนั้น กล้อง วางอีกรอบหนึ่งเบาๆนะครับ วางเบาๆจะได้ไม่หนักมาก อ่ากลิ้งกลิ้ง อ่า ก็ยังได้แปดขีดเหมือนเดิมนะ <laughs> เออ คราวนี้ คราวนี้เอา เอาท่อบังแสง เอาแหวนรัดกล้อง ไหนเราแหวนเออ แหวนรัดกล้องเอาตัวนี้นะ แบบมองลอดศูนย์ ขายี่สิบมิล อ่า แล้วไหน นี่ฝากระดกอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือองค์ประกอบของตัวกล้องนะครบแล้วนะ กิโลกับอีกครึ่งขีด เห็นไหม อ่าวางเบาๆ อ้าวไม่ถึง อ่า เออ แต่ช่างหมูย่างเนี่ยเป็นไง กิโล กิโลนิดๆครับ โอเค ชั่งรอบนี้ได้กิโลหนึ่งไม่ถึงครึ่งขีดนะครับ กิโลหนึ่งเป๊ะๆอ่า สรุปว่าด้วยองค์ประกอบรวมๆของกล้อง ยี่ห้อน้ำอิงรุ่น เอช ดี รุ่น อี ดี ไม่ใช่ เอช ดี รุ่น อี ดี สี่ขีดยี่สิบ คูณสี่สิบสี่ FFP อ่ะ ไหนไหนไหน หลอกกันอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่า เจอ เจอเวอร์เนีย ค่าความละเอียดสูงของเป็ดนักล่าหน่อย ตัวนี้เป็น สี่สิบหกมิล โอเค น่าจะหมายถึงเลนนะครับ สี่สิบสี่มิลเนี่ยน่าจะหมายถึงเลน แต่ว่าเปลือกนอก เบ็ดเสร็จแล้วเกือบเกือบสี่สิบเจ็ดมิลนะครับ น่าจะหมายถึงเฉพาะตัวเลนส์กล้องก็คือสี่สิบสี่มิล มาเลนส์ โตอยู่ ห้าสิบสองมิลนะครับ ห้าสิบสองมิล คือที่วัดให้ดู ละเอียดละเอียดแบบเนี้ย อ๋ออันนี้เป๊ะอยู่ อันนี้ยี่สิบเก้า จุดเก้าเก้าจุดเก้าหก อ่า จุดเก้าหกจุดเก้าเจ็ด คือที่วัดเพราะว่ากำลังสงสัยอยู่ว่า กล้องท่อสามสิบแล้วก็ หน้าเลนส์สี่สิบสี่เนี่ย ถ้าเอาไปติดกล้องแบบที่เป็นลำบาง ปืนฮันเตอร์ที่มีศูนย์หลัง มันจะเบียดกันไหมเนาะ ถ้าเราใช้แบบขาเตี้ย เป็ดนักล่ามีขาเตี้ย เดี๋ยวเอามาให้ดู อ่า ก็คือโดยรวมๆนะครับ ขากล้องหรือว่าแหวนรัดกล้อง เป็ดนักล่าจะใช้รูปทรง แบบนี้ราคาไม่แพงนะครับไม่มีตัวละ เจ็ดแปดพัน ตัวละ สามสี่พัน ไม่มีนะครับ ตัวละ สามสี่ร้อย เป็นขาเตี้ย อันนี้ สิบเอ็ดมิล แล้วก็ ตัวนี้ยี่สิบมิลนะครับ คือจะมีน็อต น็อตยึดตรงที่ ขาล็อกที่ราง หลังกะโหลกปืน เขาใส่น็อตไว้สองตัว เพิ่มความแข็งแรง เนาะ น็อตสองตัว ตัวนี้เป็น เป็นน็อตใหญ่ มีตัวเดียวแต่ก็เป็นน็อตใหญ่ ก็ ความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากจะให้เพิ่มความมั่นใจ เป็ดนักล่าก็จะเลือกใช้ตัวนี้นะครับ โอเคคือขากล้องมีอยู่แล้วแต่ว่าขากล้องที่มากับตัวปืนเนี่ยสั่งเอามาไว้ขายอ่ะพูดตรงๆ ใครอยากได้ก็ซื้อต่อไปเนาะทักมา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขายให้ถูกๆโอเคจะได้ลดต้นทุนไป เดี๋ยวไปดู วิธีทดสอบนะครับ เดี๋ยวเป็ดนักล่าจะย้าย กล้องจากตรงนี้ ไปที่ โต๊ะ หรือว่าปากกาที่เป็ดนักล่าได้ทำเอาไว้สำหรับทดสอบวิธีกระสุนแล้วก็กล้องเล็ง เดี๋ยวไปชมต่อกันครับ